จ้าลุงหมานสวัสดีค่ะ
ผมสวัสดีครับ
โอ้ลาวพัฒนาหลุดเนาะลุงหมานเนาะ
ครับผม
ว่าเสียวขึ้นหลุดเสยเก้ามี แต่ว่าบ่แม่น90มันเป็น29เอาบ่เป็นหยังไปต่อ มันบ่หลุดพอสามงวดดอกเนาะลุงหมานเนาะ วิ่งรูดตัวใดลุงหมาน ตอนนี้อาจารย์สารคามลงทรงมาแล้วจังถ้ามึงว่าสิเป็นจั่งใดวิ่งรูดตัวใดคะ
วิ่ง 3 กับ 5
3กับ5วิ่งรูด 3จับคู่
จับคู่ 38
38
39
39
30
30
31
31
58
58
59
59
50
50
51
51
ครับผม8 ชุด
โอ้ 8ชุดมันบ่6 7 8ของอาจารย์สารคามกับ8ชุดคือกัน
ครับผม
ตอนนี้อาจารย์สารคามก็ส่งมาแล้วค่ะท่านผู้ชมค่ะ ต่างคนก็ต่างขั้นเขียวให้ลาวพัฒนา เลขออกแล้วฟ้าวส่งมาคือกัน <laughs> เอานำเสนอตัวเลขแนวทางของอาจารย์ลุงหมานก่อนเนาะค่ะเนาะตัวเลขแนวทางของลุงหมานนะคะ ให้3กับ5วิ่งรูดที่3กับ5ตัวจับคู่38 39 30 31 58 59 50 51เน้นตัวใดคะลุงหมาน
เน้นหา
เน้นหาเนาะ
ครับผม
เน้นหาตัวจับคู่เด้
จับคู่58
58
59
59
แถม50ตัวหนึ่ง
50ตัวหนึ่ง
ครับผม
สามตัวบ่มีแม่นบ่
สามตัว มือวันจันทร์ค่อยเอาไป
โอเคแลงวันอาทิตย์จังเอาเนาะ
ครับผม
แลงวันอาทิตย์จังเอาเอาท่านผู้ชมค่ะ ตัวเลขแนวทางของ ลุงหมาน แล้วก็ของอาจารย์สารคาม ของอาจารย์สารคามนะคะ ของลุงหมานเน้นที่58 59 50ตัวรูดตัววิ่งรูดที่5แต่ว่าอาจารย์สารคามเพิ่นบ่ได้บอกว่า ระวังสองตัวเน้นตัวใดเพิ่นบ่ได้บอกเนาะค่ะเอามือของอาจารย์สารคามนำอาจารย์สารคามบอกว่า รูดที่4กับ5ตัวคือกันคือ5ลุงหมาน ตัวคือกันคือ5เลขจับคู่40 41 50 51 47 48 57 58ตัวที่คือกันคือ58กับ50 58กับ50ลุงหมาน ตัวที่คือกัน แสดงว่า ตัวเด่นตะเกาคือกันตัวรูดตัววิ่งเที่ยวนี้คือเป็น3กับ5ของอาจารย์สารคามเป็น4กับ5
แต่ลุงหมาน เอา3กับ5แต่อาจารย์สารคามเพิ่นเอา 3 4แทน
เอา4กับ 5 โอ้ อันนี้ต้องถามลุงหมานเพราะว่าเจนางก็บ่รู้จักคือกัน แต่เก่าเพิ่นสิเคียงคู่กันมาตลอดนะคะท่านผู้ชมค่ะ ตัวรูดตัววิ่งเพิ่นสิคือกันมาตลอดสิต่างแต่ตัวจับคู่บัดเที่ยวนี้ตัวรูดตัววิ่งต่างกันตัวหนึ่งผู้หนึ่ง3กับ5ผู้หนึ่ง4กับ5ตัวจับคู่ผู้หนึ่ง มีหลัก4ผู้หนึ่ง มีหลัก3กับหลัก5นี่คือข้อแตกต่างนะคะ เดี๋ยวเธอมึงว่าตัวเลขแนวทางของไผสิเข้าวินในมือวันจันทร์ สิเข้าวินในมือวันจันทร์
ตัวเด่น มี3 มี3 4 5
โอ้มันมี3 4 5บ่ลุงหมาน
แล้วแต่อาจารย์ คนไหนที่จะมักจับตัวไหน บาง ก็3มันออกมาแล้วเผลอๆ3มา2งวดแล้วมันแตกต่างมา มันสิบ่มันบ่ออกอีก
จ้าจ้า
แต่ว่า แต่ของลุงหมาน คัน3บ่อยู่ก็หามาแทน
3บ่อยู่5สิมาแทนทันทีแม่นบ่ 3บ่อยู่ 5สิมาแทนทันที
แต่ตัว คือ อาจารย์สารคามถือกับลุงหมานแม่นบ่
ค่ะ ค่ะ
นั่นแหละ มันแตกต่างแค่ตัวเด่นเท่านั้นเอง
โอ้แตกต่างแค่ตัวเด่น
7 3 4 5
ของอาจารย์สารคามบ่มีเก้าแต่ว่าของลุงหมานมีเก้า 1กับ0น่ะคือกัน8ก็คือกันแต่ว่าของลุงหมานมีเก้าเสริมขึ้นมานำ ของอาจารย์สารคาม โอ้ของอาจารย์สารคามมี7แต่ลุงหมานมีเก้า นี่คือต่างกันตรงนี้ มั่นใจส่ำใดลุงหมานคะ จักเปอร์เซ็นต์
ถ้ามัน ตำใดก็คือว่าตาลุงหมานถ้าปล่อยแนวทางออกไปแล้ว กันว่า มันบ่เข้าอีหลี งวดนี้ สูตรนี้อาจหยุด ใส่สูตรใหม่
อ๋อใส่สูตรใหม่เลยแม่นบ่ลุงหมาน
สูตรของลุงหมานคันมันหลุดสามมือสามเทื่อแล้วก็ คือสิเปลี่ยนสูตรใหม่
โอ้ ถ้ามันหลุดนี่เปลี่ยนใหม่ทันทีแม่นบ่
ยังไงทันทีเลย แต่ระยะนี้ก็ยังไปสูตรเก่าอยู่
เอา ยังใส่สูตรเก่าอยู่เนาะ
ครับผม
เอาท่านผู้ชมตามล่องมือ ค่าตัวเลขแนวทางของลุงหมานเข้ามือวันจันทร์ บ่แน่เนาะลุงหมานเนาะ จ้ะเอาถ่ายคลิปลุงหมานมีหยังสิเว้ากับแฟนคลับ FC บ่
ครับลุงหมานก็ พอสูบมา 3-4 งวดแล้วตกมันบ่ค่อยเข้า
จ้ะ
แต่ลุงหมานก็พยายามที่ต่อสู้ไปเรื่อยๆ จนว่ามาเข้า จังใดก็ เลขมันหลุดก็ลุงหมานขอโทษขออภัย FC หลายๆ ครับผม
จ้าลุงหมานก็ขอให้ ตัวเลขแนวทางของลุงหมานเนาะ
ครับ
เข้าให้กลับขึ้นมาให้ได้ทุนคืน ให้ท่านผู้ชมเอาคืนดูเป็นชุดเอาคืนดู ว่ามื้อนี้สิเป็นชุดเอาคืนก็บ่ได้ เอามื้อวันจันทร์เป็นชุดเอาคืนค่ะท่านผู้ชมค่ะ
บ่แม่
แต่ว่าตัวเลขแนวทางของเจนางก็ยังมาค้ำหมู่ไว้อยู่ สองอาจารย์นี่ลดตัวของเจนางก็ยังมาค้ำได้อยู่เอาก็ยังไคอยู่ ตัวเลขก็บ่ได้หลายดอกบ่พอสิ บ่เล่นดอกเลขบ่หลายเลขหลายชุดก็บ่ได้ว่าเนาะลุงหมานเนาะ
แม่น
เลขของเจนางก็มีแค่ แค่หกชุด สายด่วนก็มีแค่สองคู่ ก็บ่ได้หลาย เอาก็พอได้อยู่ดอกค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอาเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะลุงหมานเนาะ
ครับผม
จ้า ขอบพระคุณมากค่ะลุงหมานค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ